ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
ค่ะโอ้โห
วันนี้เรามาต้นตำรับของไก่ย่างที่อร่อยที่สุด
ไก่ย่างต้องคิดถึงร้านนี้ใช่ไหมพจน์ร้านอะไรครับพี่พจน์
ใช่แล้ว นิตยาไก่ย่างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเสิร์ฟความอร่อยมาตั้ง 24 ปีแล้ว 24 ปีลบไป โอ้ฉันก็อายุเพิ่งจะ 30 กว่าเองนะ
อ๋อเขาบอกเริ่มต้นจากร้านอาหารอีสานเล็กๆสู่แบรนด์เรียกว่าชั้นนำต้นๆของประเทศไทย
อืม ค่ะ
แต่เห็นเยอะนะ
สวัสดีค่ะมีเจ้าของเลยพี่นี
อุ้ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
ปกัติจะไม่
บ
ก้อง
มาเองวันนี้มาเองเลย
<chuckles> สวัสดีค่ะพี่พศ
ครับอุ้ยสวัสดีครับ
พี่นี
จ๋า
พี่นีมีลูกกี่คน
มีสองหนุ่มค่ะ
สองหนุ่มเนาะ
ค่ะ
ไม่บอกเกิดมากี่ปีละ24 ปีเหรอ
ค่ะ
24 ปี
24 ปีเกิดเปิดเมื่อปี 2543 ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เริ่มต้นมายังไง
ครับพี่ก้องพี่พศความที่เราเนี่ยไม่ใช่พื้นเพเป็นคนอีสานแต่เรารักแล้วเราก็ชื่นชอบอาหารอีสานมากๆเพราะเรารู้สึกว่าทานแล้วเราสุขภาพดีอ่ะเพราะว่าไม่ได้มีไขมันไม่ได้เป็นส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นน้ำมันเป็นกะทิเป็นอะไรเพราะฉะนั้นพอเรารักชอบมากๆอ่ะเมื่อเราคิดว่าเอ๊ะวันหนึ่งเราจะทำถ้าเราทำอาหารจะทำในสิ่งที่เรารักชอบเราจะทำได้ดีเพราะ
อืม อ่ะ อ๋อ อ่า โอ้ อืม
ใช่
ฉะนั้นอาหารอีสานอยู่ในใจเลย
เราเอาใจลงไปใส่ไง
ใช
โอ่
ใช่ต้องใส่ใจ
้
มันก็เลยออกมาดีแล้วสาขาแรกนี่มันให้พจน์ทายมันอยู่แถวๆนั้นป่ะแถวๆอันนี้เดอะมอลล์ใช่ป่ะแล้วก็ตรงไปใช่ป่ะ
เลยค่ะพี่ก้องค่ะ ปีนั้นเส้นรัตนาธิเบศร์ยังไม่ได้ขยายถนน
รัตนทิเบ ศร์
ยังไม่ได้ขยายถนน
ไอ้เส้นทางที่มันไปศรีปทุม
ทางที่ออกไปบางใหญ่
โรงเรียนอะไรนะ
บาง ไม่ใช่
ทางไปบางใหญ่
มหาลัยเลยนะ
บาง
ไม่มหา
บัณฑิตธุรกิจบัณฑิตแถวนั้นป่ะพี่ไม่ใช่สาขาแรก
ไม่ ไม่ใช่อันนั้นเป็นประชาชื่นอันนั้นเป็นสาขาที่
อ่า
อ๋
สาม
อ๋อเป็นสาขาสามใหญ่
อ
ใช
มากอะเนาะ
่
สาขาแรกรัตนทิเบศ
สาขาแรกลองหาพื้นที่เล็กๆแค่70ตารางวาค่ะพี่ก้อง
รัตนทิเบศตรงไหน
แล้วตอนที่เบศตรงเยื้องกับเซ็นทรัล เซ็นทรัลโรบินสันตรงรัตนาธิเบศร์
รัตนทิเบศ
อ๋อสาขาแรก
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เยื้องกัน
ร้านเก่าหมอรัศภูมิอะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องสาขาแรกแล้วล่ะห้างสรรพสินค้ามีทุกสาขา
ตอนไม่มีกี่สาขาแล้วพี่นี
ตอนนี้ก็ถึงสิ้นปีนี้30ค่ะ
โอ้โหเก่งนะถ้ากับคุณเปิดปีนึงเกือบสาขาสาขาหนึ่งสาขาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอ้ไปได้เหรอครับผู้จัดการ
ไม่ทานไก่ด้วยกันก่อนเหรอคะ
ไม่เป็นไก่พี่ไก่กันเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะเขาบอกของคุณนี่พี่บอกอนนท์พี่บอกว่าไก่อร่อยมาก
ไก่อร่อยมากคือไก่เขาไม่กินแล้วแบบดูสุขภาพดี
อ๋อ
อืม
มันอร่อยยังไงพี่นี
มันเป็นไก่ที่ไขมันน้อยใช่ไหมคะแล้วก็เนื้อแน่นเนื้อแน่นนะคะแต่ไม่เหนียว
โอ
นะคะแล้วก็หนังเนี่ยบางเพราะฉะนั้นเวลาย่างเนี่ยก็จะเป็นหนังบางกรอบแล้วก็เนื้อเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้ว่าเป็นเนื้อเยอะๆหรือเนื้อเหมือนเต้าหู้จะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นอยู่ที่การเลี้ยงที่สายพันธุ์น่ะนะคะ
้ โอ้ โอ
ใช่เพราะที่
ค่ะเพราะฉะนั้น
้
นิตยาไก่ย่างเนี่ยเขาจะให้ไก่ไปออกกำลังกายก่
ใช่
อนเอามาย่าง
เนื้อแน่น
ใช่ต้องผ่านฟิตเนสกันเต็มที่ก่อนแล้วค่อยมาย่าง ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ด้วยรสชาติก็จะเป็นรสชาติเราและว่าเราต้องการให้รสชาติความเข้มข้น
โอ้
ใช่
ความถึงวัตถุดิบถึงเครื่องอะค่ะพี่ก้องมันคือตัวที่ตอบโจทย์ของรสชาติ
แล้วพี่ดูแลรักษารสชาติให้มันเหมือนกับทุกสาขาได้ยังไงอ่ะ
ใช่
พี่ก้องค่ะเราต้องมีส่วนกลางเมื่อเราเปิดสาขาที่สองเราต้องนึกถึงครัวกลางแล้วนะคะ
ใช
โอ้
ที่เราจะทำเบสของตัวอาหารทุ่กอย่าง
่ ใช แล้วก็ส่งไปไงตัวกลาง
แต่ แล้วส่งไปเป็นแค่ base นะคะไม่ใช่ว่าสำเร็จรูปไปอุ่นหรือว่าไปเทคลุกไม่ใช่
อ๋อ
อืม
เป็น base พื้นฐานอย่างเช่นน้ำส้มตำพี่นีขออนุญาตยกตัวอย่างเราก็จะมีแค่น้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามที่เราเคี่ยวปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นแล้วน้องหน้าร้านส่งไปน้องมีหน้าที่เติมของสดทุกอย่างกระเทียมพริกมะนาวทุกอย่าง
อ๋อ อืม อ๋อมาถึงเบสเดียวกันหมดอ๋
base เดียวกันหม่ดเพราะฉะนั้น
ใช
อ
น้องตำส้มตำไม่ว่าจะสาขาไหนต้องถือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุด
โอ้
อืมแล้วก็ไก่นี่เขาเลี้ยงด้วยธัญพืชนะพี่ก้อง
จริงเหรอพี่จริงเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยเขาเลี้ยงด้วยธัญพืชแล้วก็
จะเป็นไก่ธัญพืชได้รับการรับรองมีใบรับรองหมดทุกอย่าง
มีใบรับรองคุณภาพ อืมนะฮะ
แล้วบอกมะละกออ่ะ
มะละกอก็ต้องมาจากดำเนิน จะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากดำเนินซึ่งจะให้ความ
อืม
อ
กรอบเด้งนะคะแล้ว
ืม
เนาะ
มีความหอม
ส่วนหน่อไม้เนี่ยอย่างหมกหน่อไม้เนี่ยเขาก็เลือกหน่อไม้
อยากกินมาก
หน่อ
เกรดดี
ใช่หน่อไม้จะเป็นหน่อไม้ที่ส่งออกอะค่ะใช้เกรดคุณภาพส่งออกนะคะซึ่งจะปลอดเรื่องสารตะกั่วมีใบรับรองการันตีหมด
มีใบรับรอง อืม อืม นะอ่ะขึ้นเบอร์เลยใครสนใจใครอยากหิวตอนนี้ก็โทรไปสั่งได้เลยนะที่
ตอนนี้ก็มีที่ค่ะ
02 ฮะ
020535906
ฮะ
นะคะ 063-393-3488 อันนี้เป็นเบอร์ที่สาขาเซ็นทรัลพระราม
อ่
ครับ
3
า
นะครับสามารถสั่ง
นะคะ
Delivery ได้ทุก
ทุกแอปพลิเคชันเลยค่ะ
แอปพลิเคชันนะครับ Line Man Grab Food Food Panda
ShopeeFood
Shopee Food เฮ้ยเขาบอกว่าไอ้นี่จะกลับมาเลยนะโรบินฮูดอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอใกล้ๆกลับมาแล้ว
ค่ะ
อืม
พี่นีมีโปรโมชั่นไหม
โอ้พอดีเป็นสัปดาห์รับวันอะไรล่ะคะพี่ก้องวัน
มันแม
อื่
แม่เพราะนั้นโปรโมชั่นวันแม่ต้องมานะ
ม
อ่า
คะก็เลยจะเป็น10 11 12 3 วันนะคะก็จะทุกโต๊ะที่ทาน500 บาทขึ้นไปก็จะได้รับกระเป๋า
น่ารักน่ารักอันนี้
ชิคกี้เบบี้นะคะ
อืม
เป็นไก่เออ
จะใส่เศษตังจะใส่ ของเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆได้หมดนะคะ
อัน
3 วัน
อืม
นี้กี่สาขาแจกทุกสาขา
แจกทุกสาขาแต่โดยเฉพาะก้องซดพชร์มูไปสาขาเซ็นทรัลพระราม
อ๋อ อ่า
3โดยเฉพาะ
เออ
ตั้งแต่จบรายการนี้เลยค่ะดูหนังเสร็จช้อปปิ้งเซ็นทรัลเสร็จ
อืม
เออ
ไปแวะนิตยาไก่ย่างที่ชั้น 6 นะคะ
อ่
อืม
ชั้น 6 แล้วก็บอกว่ามาจากรายการ
า ก้องซดพชร์มู
ก้องซดพชร์มูลดค่าอาหาร 10% ทุกโต๊ะ
โอ้โหพี่พศลด 10%เลยเหรอครับพี่ม
อืม
ลด 10% ทุกโต๊ะนะ
ี
ใช่
คะถ้าบอกว่ามาจากรายการ
ต้องไปที่สาขาต้องไปที่สาขาเซ็นทรัลพระราม 3ชั้น 6นะคะ
เซ็นทรัลพระราม 3 ค่ะชั้น
เอ๊ะเขาว่าอะไรลูกค้านิตยาไก่ย่างอะไรรับฟรีเค้กสะโพกไก่ย่างคืออะไรอะ
6 ค่ะ อ๋อมันจะเป็นเค้กคือสำหรับวันเกิดคนที่เป็นสมาชิกค่ะนะคะสมัครสมาชิกนะคะก็จะได้เป็นเค้กไก่ย่างวันเกิด
อ๋อ
เอาไก่ย่างไปทำเป็นขนมเค้กเหรอ
พร้อมทั้ง ไก่ย่างทำเป็นเค้กค่ะพร้อมทั้ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
รับ วันเกิดค่ะ birthday สำหรับสมาชิกนะคะ
เป็นแก้ว โอ้เก
ค่ะสมัครสมาชิกกับนิตยาสมัครฟรีนะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
๋ โอ
แล้วก็
อืม
้
รับเค้กวันเกิดพร้อมทั้งแก้วไก่ค่ะแก้วน่ารักเชียวนะคะ
น่ารักมากแก้ว
อืม
เนี่ยค่ะ
XEX
รับฟรีไปเลยค่ะมาฉลองวันเกิดกันที่นิตยาไก่ย่างนะคะโดยเฉพาะสาขาเซ็นทรัลพระราม 3
ต้องไปเลยชั้น 6
อืม
ประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ใช่ไปง่ายๆขึ้นทางด่วนลงปุ๊บหนึ่ง
ชั้น
ถึงเลย
ถึงแล้วเซ็นทรัลพระราม
6 ค่ะใช่ค่ะ
ผู้ชายหล่อด้วย
สาม โรงหนังก็มีไปดูหนังเสร็จแล้วมากินหรือว่ากินเสร็จแล้วไปดูหนัง
ใช่เลยค่ะ อยู่ฝั่งโรงหนังเลยนะคะ
ใช่เดินเล่น
อ่ะ พี่พศพักไหมนะช่วงหน้ากินกันต่อไหม
พักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาชิมกันเพราะว่า
โอ้อยากกินเหลือเกินเยอะเกิน
อาหารเยอะมากแล้วเรา
เดี๋ยวตำสดๆด้วยนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
นะ อะไรนะ
อยากตำส้มตำสด
อ๋อพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู
อ้าวโหเยอะมากพี่พจน์อานนท์มิ่งขวัญตา
แอบกินน้ำตะไคร้เขานี่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ค่ะ
อันนี้มีขายที่
ไม่หวานมาก
มีขายที่ร้านค่ะต้มเองนะคะก็จะเป็นสูตรสุขภาพ
น้ำสมุนไพร
ค่ะจะมีกระเจี๊ยบมีมะตูมมี
อันนี้อะไรอ่ะ
ใบเตยมีเก๊กฮวย
อันนี้เก๊กฮวยมั้ง
มีหลายอย่าง
แล้วก็อัญชันมะนาว
มาอันนี้ดีกว่าแนะนำอาหารกันดีกว่า
อ่า
ค่ะ
จานแรกเลยเป็น signature ของร้านเลยคืออะไรเนี่ย
ส้มตำเส้นไก่ย่าง
ส้มตำเส้นไก่ย่าง
ค่ะ
โอ้ยน่ากินเนาะ
อันนี้ก็จะมีที่เราที่เดียวเองนะคะเพราะว่า
คุณพี่ยืนตรงนู้นเลย
ให้ยืนตรงนู้นค่ะ
กล้อง
โอเค
กล้องใครกล้องมัน
ค่ะพี่นีตาม
<laughs> พี่จะตามไป
อ่ะเดี๋ยวพี่พูดนะอันนี้อะไรเอ่ยพี่
ค่ะ ค่ะเป็นส้มตำเส้นไก่ย่างเราใช้เนื้อไก่ย่างนะคะมาฉีกนะคะแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบทอดรวมกับส้มตำเส้นมะละกอกับเส้นแครอทเพื่อให้เป็นเหมือนส้มตำกรอบแต่มีไก่ย่างอะค่ะ
เออ
ไก่ย่างเป็นแบบ
อยู่ด้วย
เป็นเบส
อยู่ในนี้นะหลายคนนึกว่าจะเป็นแต่
ใช่ค่ะเป็นส้มตำเส้นไก่ย่าง
เผ็ดผักนะไม่ใช่มีไก่ย่างด้วยเป็นส้มตำไก่ย่างเมนูต่อไปอันนี้
ใช่ค่ะ ต่อไปอันนั้นจะเป็นสามชั้นทอดน้ำปลา
คุณพี่ อะไรนะคุณพี่นี
พี่นีอันนี้สามชั้นน้ำปลาเหรอ
แนะนำเลย
ใช่ค่ะสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะจิ้มกับแจ่วบองนะคะกับ
กับน้ำพริกซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เนี่ยเหรอแจ่วบองเนี่ยเหรอ
ใช่แจ่วบองทำเองค่ะ
ดูอุ้ยหมูเขาน่ากินมากแบบดูเด็
เป็นของ
นี่กรอบมากกินกับอะไรดีแจ่วบองดีกว่า
แจ่วบองมีจำหน่ายอยู่ในเซเว่นนะคะพี่ก้อง
อ๋อจำแจ่วบองจำหน่ายเซเว่นด้วย
ใช่ค่ะแจ่วบองเป็นแบรนด์คุณชาย
กรอบรส อร่อยอร่อย
ค่ะ
อืม
นะคะ
แจ่วบองอร่อย
ไม่ได้เลย
แจ่วบองอร่อยเลยค่ะ
อืม
อันนี้ก่อนคุณพี่
อันนี้ก็จะเป็นสะโพกไก่ย่างเกลือเนี่ยนะคะเพื่อ
อืม
เป็นไม้ไม้
สำหรับคนที่ ทานง่ายทานสะดวกนะคะที่จะไปออกบูธออกร้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะง่ายไม่มีกระดูกค่ะพี่ก้อง
อืม รสเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็น
ห่อหมกหน่อไม้โอ้โหตัวนี้ทุกโต๊ะสั่งหมดเลยค่ะเป็นหน่อไม้ที่นุ่มมากเลย
อืมเดี๋ยวลองสิ
นะคะเป็นนุ่มละมุนลิ้นเลยล่ะค่ะ
หน่อไม้คุณภาพดีด้วยนะ
ค่ะ
คัดเกรดกันเลย
ค่ะ
มาอันนี้
อันนี้ก็เป็นไก่ย่าง signature เลยค่ะต้นตำรับ
อืมอันนี้ต้องกินนะไก่ย่างนี่ต้องกินนะ
ถึงเครื่อง ถึงเครื่องแล้วก็หอมเครื่องนะคะ
โทษนะโทษนะ
อันนี้มันต้อง
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอามาแย่งฉันอีก
นี่คนละอันนี้ไง
คนละน่องเลยค่ะ
อืม
ลองชิมกันดูค่ะ
เขาขึ้นชื่อว่าไก่ย่างนิตยาเนี่ย
ค่ะอันนี้เป็นตัวพระเอกเลยนะคะ
อร่อย
แล้วนี่พี่นีเขาภูมิใจเสนอ
เสนอข้าวผัดคุณชาย
โอ้ยน่ากิน
ทำไมถึงชื่อคุณชายเพราะว่าเป็นข้าวผัดสูตรที่คุณชายหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ท่านมาสอนให้เป็นสูตรของท่าน
อืม เหรอ
นะคะค่ะ
มีไม่เหมือนใครใส่กุ้งแก้ว
ไหน
จะมีกุ้งแก้วค่ะแล้วก็มีหัวไชโป๊ค่ะคือจะเป็นของโปรดคุณชายแล้วท่านก็เลยเอามา
แล้วมีอะไรอีกนะพี่
mix รวมกันแล้วก็มาสอนให้เราท
ผมต้องลองหน่อยในของคุณ
เนาะ
ำค่ะ
ชายกับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นความที่เราเป็นไก่ย่างใช่ไหมคะจะเป็นต้มโย้งไก่ย่าง
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
อืม
ต้มโย้งมาจากต้มยำเป็นเครื่องสดบวกกับ ต้มโคล้งซึ่งเป็นเครื่องเผา
ฮะ
แล้วพอเรามา mix กันมันก็เลยชื่อว่าต้มโย้งอะค่ะพี่ก้อง
อืม
อืม
รสชาติจะจัดจ้านนะคะ
ที่สำคัญนะคือไม่ใช่มีอันนี้อร่อยอย่างเดียวนะเขามีแกงเห็ดเผาะ
แกงค่ะใช่ค่ะแกงเห็ดเผาะไข่มดแดงค่ะ
ไข่มดแดงผักหวานอุ้ยสารพัดฉันเคยไปกิน
เยอะเหรอ
ต้มแซ่บทุกอย่างมีหมดค่ะกับข้าวเยอะค่ะ200 กว่ารายการ
อร่อยหมด อ่อมก็มีอ่อมเขามีอ่อมด้วยนะ
อร่อย
เอ้ยเขาเรียกอ่อมป่ะ
มันก็จะเป็นข้าวผัดที่แปลกไปนะคะพี่ก้องอร่อยค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ ต้มตำ
ส้มตำหลวงพระบางก็จะเป็นเส้นสไลด์แบนนะคะสไลด์บางเป็นส้มตำหลวงพระบางค่ะพี่ก้อง
อื
อันนี้เป็นตัวเหมือนว่าลูกค้ามาชอบมากเลยค่ะ
ม มีปลาร้ามีปลาร้าไหม
มีปลาร้าตัวนี้จะปลาร้าไม่แรงเท่ากับส้มตำปลาร้านะคะหรือตำป่า
อืม อืมอ่ะอาหารฝั่งนั้นใครอยู่ฝั่งไหนก็แนะนำกันบ้างนะคะ
อืม อะไรนะ
ให้ฉันแนะนำคนเดียวเดินไปไม่ไหวนะคะ
ลาบทอดพริกขี้หนูหอม
อะไรนะ อะไรนะ
สำหรับท่านลูกค้าที่ชอบทานลาบทอดนะคะต้องจานนี้เลยนะคะข้างในก็จะกรอบไปหมดเลยค่ะแล้วหอมเครื่อง
อืม
อืม
นะคะเป็นที่แตกต่างอยู่เหมือนกันนะคะขายดีมากเลยลาบทอดพริกขี้หนูหอม
อืม
อืม
อืม ได้ยังเหรอ
อันนั้นก็ต้องเป็นปลากระพง น้ำปลา
อืม
พริกขี้หนูหอมแทนที่จะเป็นน้ำปลาเฉยๆแล้วก็ใส่เครื่องมีพริกมีกระเทียม
อืม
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 ปรุงรสเข้าไป
ส้มตำอร่อย
อร่อย
ค่ะ
อืมส้มตำอร่อย
มากแล้วเนี่ยฮะอันนี้
อันนี้พริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูค่ะผักลวก พริกหนุ่มนี่ก็เป็นพริกจากเชียงใหม่ย่างนะคะย่างด้วยเตาถ่าน
เขาใคร
ไส้อั่วก็ทำเองนะคะก็จะเป็นเนื้อหมูอย่างดีเลยค่ะที่ทำ
อืม
อืมนะครับไปกันเราที่ไหนบ้างเนี่ย สาขาเซ็นทรัลพระรามสาม
เซ็นทรัลพระราม 3ค่ะไปได้เลยนะคะ
แต่จริงๆเขามีหลายสาขา30กว่าสาขา
เปิดทุกวัน ใช่ค่ะเรียกว่าสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็เรียนเชิญลูกค้าที่สาขาที่ใกล้ได้เลย
ไปที่นั่นแต่เราเน้นที่เซ็นทรัลพระรามสามตอนนี้เพราะว่าเซ็นทรัลพระรามสามนี้มีทั้งโรงหนังมีทั้งอาหารเยอะมาก
ใช่ค่ะ มีโรงหนังแล้วก็ใช่ค่ะโดยเฉพาะชั้น 6นี่เครื่องครัวนี่ชอบไปเดินมากเลยค่ะ
ไปเดินเล่นมาก
ใช่ค่ะเพราะนั้นไปช้อปปิ้ง
อืม
เสร็จก็ดูหนังเสร็จนะคะก็ลงมาที่ชั้น 6เลยค่ะอยู่ฝั่งโรงหนัง
มาแวะเลยนิตยาไก่ย่าง
ใช่ค่ะ
น้ำพริกหนุ่มดีนะคะเนี่ย
พริกหนุ่มนี่เป็นพริกสายพันธุ์เชียงใหม่แล้วย่างด้วยเตาถ่านเลยค่ะพี่ก้อง
ดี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 มาก
เพราะฉะนั้นจะหอมมากเลย แล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะคะ
ไส้อั่วอร่อย
อืมได้หวะได้หวะ
ค่ะไส้อั่วนี่ทานกับพริกหนุ่ม
เครื่องเทศมันเยอะมากเลยนะอร่อยอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกเครื่องเทศป่ะ
ได้หนุนไปตุนไม้ตุนไม้
เขาเครื่องสมุนไพรค่ะพี่
อ่ะพี่บอกเบอร์หน่อยเร็ว
ค่ะเบอร์โทรนะคะ
ครับผม
063-393-3488 ค่ะเหมือนตามด้านล่างนี้เลยนะคะโทร
อืม
มีแพลตฟอร์ม
ไปได้ทุกเวลาเลยค่ะแล้วก็
มี GrabFood
Delivery ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
ฮะ
LINE MAN foodpanda นะเดี๋ยวเราเบรกเดี๋ยวเบรกสามมาตำส้มตำโชว์กัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เบรกสามตำส้มตำโชว์กันอ่ะ
ไก่ดีมาก
ค่ะ
อย่าลืมนิตยาไก่ย่างถ้าอยากกินส้มตำแบบไก่ย่างก็นิตยาไก่ย่าง
มาเลย
ค่ะ
เบรกสามเจอกันอีก
ก้องซด
พชร์มู มาแล้วนิตยาไก่ย่าง
อ่ะ
แล้วเดือนนี้นะเดือนเป็นเดือนพิเศษวันแม่นะครับทางร้านนิตยาไก่ย่างมีอะไรบ้างนะครับพี่เน
วันแม่
ค่ะวันเป็นสัปดาห์วันแม่นะคะพี่นีก็เลยทำมีนะคะก็จะมี2แบบนะคะ
อืม
อืม
จะเป็นชิกกี้เบบี้ผู้ชายกับชิกกี้เบบี้ผู้หญิง
อืม ใครที่จะสมัครสมาชิก
นะคะก็อันนี้ก็รับไปได้เลยค่ะ10
อืม
11 12นะคะ3วันไปทานครบ500บาท
ฟรี อืม
ก็รับไปเลยค่ะ1ใบนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกนะคะที่สมัคร
อืม
นะคะก็สมัครเป็นสมาชิกของนิตยาไก่ย่างฟรีนะคะเมื่อถึงวันเกิดก็จะมีเป็นเค้กไก่ย่าง
อืม อืม
นะคะเค้กไก่ย่างวันนี้ก็พอดีไม่ได้เอานำมาโชว์นะคะ
อืม
พร้อมทั้งรับ แก้วนะคะแก้วชิกกี้นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
มันไม่ได้เป็นขนมเค้กไก่ย่างมันเอาไก่ย่างไป
รับไปคู่กับ เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวค่ะพี่ก้อง
ทำเป็นรูปเค้กใช่ไหม
อืม
ข้าวเหนียวทำเป็นลูกเค้กแล้วก็ซ้อนด้วยไก่ย่างแล้วก็เป็นข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างปิดบนอีกทีหนึ่ง
อืม อืม นะตั้งแต่วันที่1เนี่ยนะใครสมัคร
ก็เรียกว่าไปสมัครได้เลยนะคะแล้วครบรอบวันเกิดก็ไปจัดเลี้ยง
อืม แต่ไม่ใช่ว่าสมัครแล้วได้เลยนะพอวันเกิดถึงจะได้
วันเกิดใช่ค่ะวันเกิด
อ่า
อืม
ก็จะได้รับทั้งเค้กแล้วก็ทั้งแก้วสวยงามใบนี้เลยนะคะ
อืมนะครับ
พี่นีนั่นใครมาใครมา
จ๋า อ๋อเชฟเดชค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เชฟเดชก็เลยจะมาตำส้มตำสาธิตน้ำส้มตำที่ทานกับส้มตำเส้นไก่ย่าง
อืม
อ้าวเจอ
นะคะ
มาเลยตำเลยแล้วเราก็
เลยจิ๊บ
ค่ะ
คุยกันต่อ
อ่ะพี่นี
ค่ะ
ชิมกันต่อ
บอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์อีกทีนะคะ 063-393-3488 เซ็นทรัลพระราม
อืม อืม
3
พี่นี่ภูมิใจเสนอไอ้นี่นะหมูอะไรนะเนี่ย
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาจิ้มแจ่ว
แต่จิ้มไปเนี่ยน้ำจิ้มเขาเนี่ยโอ้โห
น้ำจิ้มแจ่วแจ่วบองนะคะแจ่วบองมีจำหน่ายที่เซเว่นนะคะทุกสาขานะคะอยู่ที่ตรงชั้นของแห้ง
อืม
น้ำพริกหนุ่มเลิศมาก
น้ำพริกคุณชายนะคะ
อืม
ค่ะ
อืมอร่อยนะแจ่วบองเขาอ่ะ
ค่ะแจ่วบองอร่อยค่ะ
ดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวกินนี่หน่อย
และ ค่ะ
นี่เลิศน่ะ ตำหลวงพระบางเลิศน่ะ
ตำหลวงพระบางค่ะตำหลวงพระบาง
เลิศน่ะ
ค่ะ เรียกว่าเมนูทุกอย่างเนี่ยพี่นีคัดสรรมากเลยเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ย ถ้าวัตถุดิบดีที่สุดนะคะเมนูอาหารออกมาพี่ก้องพี่พศขาไม่ต้องทำอะไรมากเพราะวัตถุดิบมันโชว์ตัวมันเองอยู่
ใช่
อืม
แล้ว
พี่นีพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
เพราะนั้น ค่ะเพราะฉะนั้น วัตถุดิบทุกตัวคัดสรรมานะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่ทานเนี่ยพี่นีการันตีในเรื่องของความสดความใหม่
ความอร่อย
ๆอืม
นะคะแล้วก็ความอร่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ พี่เดชก็มาก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่ด้านข้างเขาก็คือจะทำน้ำตัวส้มตำที่ทานกับเส้นไก่ส้มตำเส้นไก่ย่าง
อืม ไก่ดูภาพไก่อันนั้นไก่ย่าง
ค่ะอันนี้ค่ะวัตถุดิบ
ไก่ย่างดีมากพี่นี
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ารสชาติจะไม่เหมือนกันนะ
เรียกว่าไม่ต้องง้อน้ำจิ้มไก่ย่างพี่นีไม่ง้อน้ำจิ้ม
ใช่เพราะว่าเขาทำเป็นครัวกลางไว้
อืม
ใช่ค่ะ
รสชาติเดียวกันหมด
ค่ะนี่ก็เป็นส้มตำไข่เค็มนะคะที่กำลังเห็นรูปนี้ก็เป็นส้มตำไข่เค็ม
อร่อยเหมือนกันหมด
พี่นีบอกเบอร์พี่นีบอกเบอร์
เบอร์ใช่ไหมเซ็นทรัล
อ่า
อืม
พระราม 3เลยค่ะ 063-393-3488 นะคะท่องเลยค่ะ 063-393-3488 เซ็นทรัลพระราม 3 ไปเลยค่ะ
อืม
นะคะ
สโลแกนว่าไง
เพราะฉะนั้น อย่างของที่นิตยาไก่ย่างก็ขอให้เชื่อใจเชื่อมั่นเลยนะคะว่าของเราเนี่ย อาหารอร่อยมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสรรหามาได้
แต่จริงๆเขามีหลายสาขานะแต่วันนี้เขาเน้นเซ็นทรัลพระราม 3แต่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น พี่ก้องพี่พศอย่างกุ้งแห้งอ่ะพี่นีใช้กุ้งเรือเล็กนะซึ่งเป็นกุ้งที่ขึ้นมาจากทะเลแล้วทำเลยโดยที่ไม่ได้เป็นเรือใหญ่หรือว่าหมักเกลือหรืออะไร
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นความเค็มความหวานจะเป็นธรรมชาติจากเนื้อกุ้งมาเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเมนูอาหารนะไปที่ร้านเป็นแบบ
โอ้เมนู 200กว่าเมนูอะค่ะพี่นีการันตีทั้ง 200
200 กว่าเมนูเลยพี่นี
ใช่
เมนูเลย
โอ้โหแล้วอาหารจับต้องได้ราคาดีนะ
ใช่ค่ะเรียกว่าปิดครัวได้เลยค่ะไปทานที่นิตยาไก่ย่างได้เลย
อ่ะมาละ
นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่เด็ดตำมาให้สดๆเลยนะคะพี่นีตั้งไหนอะพี
ทำพี่ก้องชิม
มา
่ก้องทาน
อันนี้มีแล้วตรงนี้
ตรงนี้ดีไหมเอาตรงไหน
แบบนี้พี่นีตรงนี้เลยนี่เลยเดี๋ยวน้องจัดการ
เอา ตรงนี้เลยนะ
ไส้อั่วอร่อยไส้อั่ว
ไส้อั่วดีมากอุ้ย
ค่ะ
ไม่ยกสูงๆหน่อยพี่เนกล้องจะได้จับได้
นี่ พี่นี ไก่มันกรอบมาก
อันนี้จะเป็นไก่ย่างนะคะไก่ย่างมาฉีกเป็นเส้นแล้วก็ทอดรวมกับมะละกอและแครอทเพื่อให้เป็นส้มตำเส้นไก่ย่าง
อืม อูเลิศเนาะ
อันนี้ก็จะมีเฉพาะร้านพี่นีร้านเดียวอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะพี่ต้องทานกับเนี่ยนะคะเพื่อจะได้ไม่แฉะเพราะนั้นเรามาให้ราดกันเอง
เพราะพี่นีเป็นต้นตำรับ
ใช่
ไก่ย่าง
พี่ก้องลองชิมดูเลยค่ะมันจะรสชาติมันจะแบบถึงทุกรสนะคะ
อืม
อืม
เป็นไงคะ
แปลกอร่อย อืม
พอได้นะคะได้นะคะได้เลยนะคะ
ได้ อร่อย อืม เอาโปรโมชั่นไม่มีโปรโมชั่น
ปลากระพงที่น้ำปลายังไม่ได้ชิมเลย
โปรโมชั่นปลากระพงน้ำปลาพริกขี้หนูหอมนะคะถ้าเราหั่นชิ้นอย่างนี้ก็จะทานง่ายนะคะแล้วก็แบบว่าสะดวกในการรับประทานเลยค่ะ
อืม
เราจะจิ้มไปในน้ำนี้เหรอพี่
นะคะ ค่ะส่วนโปรโมชั่นก็นะคะ ตั้งแต่เวลานี้เลยนะคะไปที่เซ็นทรัลพระราม 3แล้วก็ บอกกับน้องพนักงานว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มู
อืม
ก็รับส่วนลด 10% ทุกโต๊ะเลยนะคะขอให้แจ้งกับน้องพนักงาน
ฮะ
อืม
นะคะแล้วก็สัปดาห์วันแม่นะคะชิกกี้เบบี้หนุ่มกับสาวนะคะพร้อมรอนะคะเด็กชายกับเด็กหญิงนะคะพร้อมรอวันที่10 11 12นะคะไปทุกสาขาได้เลยนะคะ
อืม
แต่ว่าช้อปปิ้งด้วยดูหนังด้วย
อืม
ทุกอย่าง perfect เซ็นทรัลพระราม 3ค่ะ
อ่ะ
นะคะ
อืม
พี่พศ
นะอร่อยอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างอร่อยจนต้องกราบเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
งอป้ายค่ะ
นะมาป้าผม
ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
อย่าลืมไปเซ็นทรัลพระราม 3นะคะ
ค่ะ
ที่ของพี่นีค่ะ
ค่ะ
อืม
คือ ร้านนิตยาไก่ย่างชั้น 6ไปได้เลย
ชั้น 6ค่ะ
นะคะ
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้อย่าลืมไปนิตยาไก่ย่างอยากกินส้มตำอยากกินอาหารอีสานนิตยาไก่ย่าง
ค่ะ
รอรับอยู่นะครับที่
อร่อย
ค่ะ
เซ็นทรัลพระราม 3แล้วก็ทุกสาขาเลยนะฮะไปจากรายการนี้ลด 10% นะครับ
ที่
ค่ะ
เฉพาะค่าอาหารนะ
เซ็นทรัลพระราม 3
ค่ะ
ครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซด
พชร์มู